วันนี้นะคะก็จะ เป็นเรื่องของความโชคดีของครูนกยูงนะคะ ครูนกยูงก็จะมีเรื่อง ความโชคดีในชีวิต จริงๆแล้วมีหลายเรื่องนะคะแต่วันนี้นะคะ จะมา แบ่งปันเรื่องราวความโชคดีของ น้องคนหนึ่งนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานนี่แหละนะคะแต่ว่า เขาจะเป็น รุ่นน้องนะคะหรือรุ่นลูกเลยก็ว่าได้นะคะเขาจะเป็นเด็กที่ดีมากๆนะคะ วันธรรมดา เขาจะทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะแต่ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะเขาก็จะกลับ มาแล้วก็จะชวนเราไปที่บ้านของเขานะคะแล้วก็ ทำอาหารนะคะทำอาหารให้เรากินนะคะ เราจะชอบอะไรเขาก็จะถามเรานะคะว่าเราชอบอะไร อยากทานอะไรอยากกินอะไรนะคะเขาก็จะ ลงมือทำอาหารให้เรากินเลยนะคะวันนั้น แล้วก็ บางทีนะคะเขาก็จะชวนเราไปทำบุญในวันรุ่งขึ้นอย่างนี้นะคะเขาก็จะจัด ที่นอนไว้ให้เราด้วยนะคะ คือ เขาจะชวนไปทานอาหารทุกวันนะคะ ทุกวันที่เป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็วันหยุด วัน คราวที่แล้วนะคะก็จะเป็นวันวิสานะคะ วันวิสาน่ะเขาก็จะชวนเราไปทำบุญนะคะ ปล่อย ปลานะคะปล่อยปลาปล่อยปลาไหล เป็นหอยอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะไปทำบุญที่วัดแล้วก็ ไปซื้อปลาซื้อหอยไปปล่อยกันที่วัดอีกแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่ง คราวที่แล้วนะคะก็ไปทำบุญด้วยกันแล้วก็จะ ไปทำบุญ บริจาคนะคะผ้าห่อศพอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีความสุขมากๆนะคะเป็นความโชคดีของครูนกยูงจริงๆนะคะที่ เขาคนนี้นะคะจะอยู่กับเราตลอดจะ ช่วย take care เราตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะคะ จะ ดูแลเราตลอดนะคะเหมือนกับ เขารักเราเหมือนแม่ว่างั้นเถอะนะคะเขารักเราเหมือนแม่เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเราเคยทำงานด้วยกันนะคะ เคยทำงานด้วยกันตอนเขาที่เขา ยังทำงานอยู่กับเราเมื่อ20เกือบ20ปีแล้วค่ะเขาทำงานอยู่กับเราแล้วก็เรา เคยได้ดูแลเขานะคะได้ดูแลเขาได้ เคย พาเขาไปกินข้าวนะคะตอนเที่ยงตอนนั้นนะคะแต่ตอนนี้คือเขาเรียนจบแล้วนะคะแล้วก็ได้งานทำนะคะ เป็นความโชคดีของ ที่เขากลับมาดูแลเราเหมือนที่เราเคยดูแลเขานะคะ ความโชคดีแบบนี้นะคะก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะ